สวัสดีครับผม มาพ้อนี่แล้วครับ นี่ก็อยู่ที่สวนครับ เอาหน่อสับปะรดมาลงครับผม มาเพิ่มมันบ่พอครับ อีกประมาณสามร้อยสี่ร้อยหน่อครับนี่ครับ ปลูกไปแล้วบ่พอครับงานเลยงานเข้าอีกเลยบัดนี้ คนปลูกเพิ่นกับย้ายย้ายหม่องปลูกใหม่แล้วครับนี่ครับ โอ้ต้องได้ปลูกเองครับผม หน่อนี่ประมาณเกือบสามไร่ครับผมปลูกไปโอ้ยหมดหน่อนี่สองหมื่นครับผมถ้าจะมาเกือบสองหมื่นสองหมื่นเก้าเกือบสามหมื่นครับนะครับปลูกงานงอกเลยครับผมใกล้เสร็จแล้วกับว่าเสร็จครับ ต้องนู่นแล้วต้องรอ รอหรือว่าเขามาปลูกเองว่าสิมาปลูกเองครับมันหน่อยๆนึงครับ จับแถวปลูกเองเอาพี่น้องลงก่อนลงแหนงก่อนครับลงแหนงก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นอสามร้อยห้าสิบครับ เอามาเผื่อไว้ เผื่อมันบ่พอ ให้มันเสร็จเกินก็บ่เป็นหยังครับ เกินก็เอาไปปลูกอยู่แปลงใหม่ ครับ ปลูกอยู่แปลงใหม่บ่เป็นหยังเกิน โอ้ ตาทันตาทันเก็บบักนัด แน่นอนเถอะวะ นะครับตาทัน เพิ่นมาตัดบางนัดขายกันแล้วโอ้มันมันครับนะครับ มันคักมันคัก ตัดครับ ตัด พ่อค้าแม่ค้าต้องการก็สั่งได้ครับผม บางนัดมี เนี่ยแปลงสองแปลง ปลูกไว้ครับ ก็ฟังพุ่นก็ จะไถครับต้องหลังปีใหม่ครับผม ถ้าไถแล้วก็ปลูกปักนัดอีกเคลื่อนครับสับปะรด สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับผม ปลูกครับ นะครับปลูกไปหมดนี่ก็ของน้าน้ำ เพิ่นปลูกเสร็จแล้วเพิ่น นี่ก็รอรอตัดลูกออกแล้วก็ให้มันเกิดนอเกิดนอเสร็จเขาก็หักนอมาไว้ ไถแล้วก็ปลูก ถ้ามีนอก็บ่ต้องลงทุนอย่างไรครับลงทุนแต่คนปลูก คนปลูกแค่นั้นจบ ถ้าบ่มีนอนี่ซื้อนอละบาทนะครับเหมือนกับของผม ผมซื้อ เยอะเหมือนกัน บ่พอก็เลยไปหักเอานะครับอันนี้นอบ่ได้ซื้อครับ หักอยู่แปลง ก็พอได้ตืมกันครับ นะครับ สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับปัตตาเวีย อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ หวานฉ่ำ นะครับ ปลูก กันเยอะครับปลูกกันเยอะ ครับ ก็เอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ